สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA Truck by ทีมทมดินนะฮะในคลิปนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับ พลัง hard rock นะฮะ นี่คือหินท่านผู้ชมทั้งหินทั้งดานเลย โอ้หินแผ่นหินแครก ใช้มือบุ้งกีเนี่ยฮะแครกกันเอาไม่มีลาย piping ฮะคันนี้ นี่คือล็อตแรกๆนะครับที่ เข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทยเรา สำหรับ SANY รุ่นสิบ สองหนึ่งห้าสี่ Super เอ ซี อี รถเสียหนุ่ยท่านผู้ชม ในคลิปนี้ก็ไล่กันไปแล้ว มาดูพลังของปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี แล้วก็เครื่องยนต์อันทรงพลังของมิตซูบิชิ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสอง แรงม้านะฮะสี่สูบ common rail เทอร์โบ นี่แหละครับหลายๆคนอยากจะเห็น SANY เล่นกับหินนะฮะ ในพื้นที่เขตภาคอีสานครับ ในช่วงรอยต่อของโคราชแล้วก็บุรีรัมย์ เจอหินเจอดานครับเป็นประจำฮะ ก่อนหน้านี้เจ้าของรถก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาค่ายไหนดี พอได้ไปเห็นการใช้งานจริง จากทีมของหจก.เทียนชัยนะฮะไม่ลังเลครับ ตัดสินใจซื้อได้เลย มีคันหนึ่งคันสองคันสาม เรียบร้อยนะฮะสำหรับเสี่ยหนุ่ย แม่ไม่น่าเชื่อครับ นี่คือโหมด E นะผู้ชมโหมดประหยัดพลังงานสูงสุดของเครื่องยนต์ คันเร่งอยู่ที่ สิบเอ็ด สเต็ป ใช้คันเร่งเต็มฮะแต่ว่าโหมด ที่ขุดนั้นเพียงแค่โหมด E ครับ สิบเอ็ด รอบต่อนาที แรงกดของบุ้งกีแรงงัดบุ้งกีนะฮะก็บอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนิวตันเมตร ช่วงล่างเป็นแบบ แอล ซี Heavy Duty นี่แหละครับ มันได้เปรียบตรงนี้ฮะมันสามารถที่จะลุย ลุยได้ยาวกว่าลึกกว่าแล้วก็ ฐานรากนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงมั่นใจได้ครับ โอกาสในการจมนี่ เขาบอกว่ามีน้อย แต่จริงๆก็ไม่ควรเสี่ยงนะฮะสำหรับงาน ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็ต้องอย่าฝืนนะผู้ชม เอาครับรถขุดของเรา ยังเจ๋งฮะยังเจ๋งหลายๆคนก็ยัง ไม่คิดไม่ฝันครับว่า SANY สามารถที่จะรับบท โหดๆแบบนี้ได้นะครับ เกินตัวฮะ รถขุดน้องใหม่จากประเทศจีนนะครับ สมญานามเขาบอกว่าตี๋ใหญ่ แห่งแดนมังกร อ่ะก็สุดแท้แล้วแต่ใครจะตั้งสมญานามไปนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่นำมาสร้างรถขุดครับล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยีระดับโลก เหล็กทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเสริมบูมอาร์มเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความแข็งแรงฮะสู้กับงานโหดแบบนี้ได้สบายๆเลย เครื่องไม่ใหญ่นะครับมิตซูเนี่ย สี่จุดเก้า ลิตรฮะ น้อยคนนะครับที่จะเห็นในบทบาทแบบนี้ โหดจัด แล้วก็ แรงจัดสัมผัสได้ฮะ แม่ดูขุดฝั่งด้านนู้นนะผู้ชม พามาดูท้ายๆแบบนี้แหละ ขออนุญาตโคสอัพเข้าไปชัดๆ มาดูกันสิว่าปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี มันจะหอนไหม แม่มันดังเสมอผู้ชม ไม่หอนฮะปั๊มไม่หอน แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับทำงานที่ สองพัน รอบต่อนาที นี่แหละครับเป็นข้อได้เปรียบของปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี มันสร้างอัตราการไหลของน้ำมัน ได้ดีนะฮะแล้วก็สร้างพลังการขุดในการขุดได้ต่อเนื่องครับ เครื่องไม่โหลด มั่นใจได้ครับโหดแบบนี้ฮะ เอาครับหลายคนคงจะหายสงสัยแล้วนะครับว่าทำไม SANY ถึงขายดี มันเข้ามาแทนที่ในค่ายของรถขุด ที่มีราคาแพงกว่าแต่ว่าทำงานได้ดีกว่านะฮะ ก็เรียกว่าจ่ายน้อยกว่าแต่ว่าทำงานได้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าจ่ายเท่ากันนะผู้ชม ถูกกว่าประมาณล้านนิดๆนะฮะตีไปล้านหนึ่ง ตอนนี้โปรโมชั่นเขาก็คือ ดาวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามแสนหก หมื่น ดาว สามแสนหกหมื่น ส่งเดือนหนึ่งก็ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ครับ สิ่งที่โดดเด่นของ SANY เลยก็คือนั่นคือเรื่องของการ พี เอ็ม บำรุงรักษานะฮะเขาให้รอบ พี เอ็ม หนึ่งถึง แปดพัน ชั่วโมง ถ้าเป็นรถตลาดทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณราวๆ เจ็ดพัน แต่ว่า SANY มาครั้งนี้ให้ไปเลย แปดพัน เพิ่มอีกสองรอบนะ แล้วก็การรับซื้อคืนของเครื่องจักรนะครับ พูดกันง่ายๆคือ การตี turn นะผู้ชม สมมติว่าใช้ไปสักสามปี อยากจะตี turn นะฮะเผื่อรถขุดออกมารุ่นใหม่ เอาไปตี turn ได้เลยครับหนึ่งล้านห้าแสนบาท ใช้ไปเพลินๆฮะสี่ปี อยากจะขับคันใหม่ไม่อยากบำรุงรักษาแล้วไม่อยากซื้อ พี เอ็ม เพิ่ม ก็เอาไป turn ได้เลยครับ มีราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านบาทฮะ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีงานทั้งปีนี่ผมเชื่อว่า อาจจะคืนทุนตั้งแต่ปีแรกนะฮะ หางานดีๆผู้ชม บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ นี่คือฟันที่แถมมาจากโรงงาน ยังไม่ได้เปลี่ยนฟันแหลมนะฮะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเจองานประเภทนี้จะต้องใช้เป็นฟันแหลม เอาไว้เจาะหินครับท่านผู้ชม เจาะหินเจาะดาน แม่ไม่มีอาการครับ เหลือเชื่อฮะ เหลือเชื่อ เด็ดเหลือเกิน วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวรถขุด SANY รุ่นพิเศษนะผู้ชม รุ่นนี้เขาบอกว่าดีกว่ารุ่นที่ยังอยู่ปัจจุบัน ไอเราก็อยากจะเห็นแล้วนะฮะ เป็นความลับฮะเป็นความลับทางบริษัทบอกว่าปิดไว้เป็นความลับก่อน เดี๋ยวเปิดตัวพร้อมกันวันที่ยี่สิบแปดฮะได้เห็นกันแน่นอน ในงานก็จะมีจัดกิจกรรมแจกรถ แจกของรางวัลมากมายฮะสำหรับใครที่จองในงานนะครับ ปกติแล้วจองก็ประมาณ ห้าหมื่น เขาลดให้พิเศษนะ จองเหลือเพียงแค่ สามหมื่น บาท ส่วนตัวเล็กครับ ตัวเล็กอ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้านะฮะรุ่นกลาง ก็จองเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะผู้ชม สามารถที่จะ ร่วมรุ้นร่วมสนุก ร่วมเป็นเจ้าของรถเบนซ์และก็รางวัลอื่นเยอะแยะครับ ไม่ได้มีดีเพราะว่าราคาถูกอย่างเดียวนะฮะ ครบทุกด้านนะฮะครบทุกมิติ การออกแบบ แล้วก็ การทำงานแบบนี้ สมบูรณ์แบบฮะ เอาครับเรียบร้อยนะฮะในคลิปนี้ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ